ครับเช้านี้จะมาชม สวนนะครับ นี่คือ ตะไคร้ ข่า เริ่มโตแล้วนะครับ ครับ เห็นนกหรือว่าไก่บินมาแวบๆเลย มาส่องดู เฮ้ย เจอไข่แล้วครับ ลูกใหญ่นะครับเนี่ย อุ้ยอีกรังหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไข่ครับ ไข่ใหญ่มากเลย นกไข่อะไรครับ เจอพอดี เสร็จแล้วสองกอง รังหนึ่งมี4ใบครับ แล้วก็มี4ใบครับ เก็บก่อนครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ